คู่มือสำหรับการนำรถพระ ดูแล ต้อนรับคณะพระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมงานถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด ในวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้นำรถดูแลต้อนรับ ถือเป็นความประทับใจแรกในการต้อนรับปฏิสันถาน คณะพระภิกษุสงฆ์รับมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ ให้เดินทางมาถึงวัดพระธรรมกาย และร่วมพิธีได้อย่างราบรื่น สัญลักษณ์ของผู้นำรถ พระภิกษุผู้นำรถ คณะพระภิกษุร่วมงานถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด สวมป้ายคล้องคอสีส้มเป็นสัญลักษณ์ อุบาสก อุบาสิกา ผู้นำรถคณะพระภิกษุ ถวายมหาสังฆทาน สี่หมื่น กว่าวัด สวมปลอกแขนสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ผู้นำรถดูแลต้อนรับจะแบ่งการประสานงานออกเป็น หก ช่วงเวลา คือ หนึ่ง ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย สอง นำคณะพระภิกษุลงทะเบียนฎีกา และรับบัตรรับถวายสังฆทาน สาม นำคณะพระภิกษุฉันภัตตาหารในจุดต้อนรับที่เจ้าหน้าที่จัดให้ สี่ นำเข้าพื้นที่นั่งสัมมนา ห้า นำเข้าพื้นที่รับถวายสังฆทาน หก ประสานงานการเดินทางกลับจังหวัด การประสานงานก่อนการเดินทาง ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย จองรถ เคลียร์ค่ารถ ด้วยการประสานงานกับผู้ประสานงานจองรถประจำอำเภอหรือจังหวัดที่ท่านสังกัด โดยจองรถตามจำนวนผู้ร่วมเดินทาง รถบัสปรับอากาศสองชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สี่สิบ คน รถปรับอากาศหนึ่งชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สามสิบสอง คน รถบัสพัดลม ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า สามสิบ คน รถตู้ ผู้ใหญ่ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า เก้า คน เยาวชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ถือเป็นผู้ใหญ่ หนึ่ง คน กรอกข้อมูลรถผ่านระบบ เอ็ม บัส ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ในเอกสารใบสำคัญ การลงทะเบียนรถ ซี เจ็ด ล่วงหน้า กรุณาลงทะเบียนรถให้ถูกต้องตรงกับรถที่เดินทางจริง เช็คความถูกต้องของใบสำคัญ การลงทะเบียนรถ ซี เจ็ด อีกครั้งก่อนออกเดินทาง หนึ่ง วัน ประสานงานแจ้งเวลาจุดขึ้นรถและการเตรียมเอกสารสำคัญ เช่น ใบฎีกา แด่คณะพระภิกษุผู้ร่วมเดินทาง เตรียมป้ายจังหวัดแบบมีด้ามถือ อย่างน้อย หนึ่งคันหนึ่งป้าย ตามแบบที่ส่วนกลางกำหนด การประสานงานในวันเดินทาง ติดป้ายหน้ารถตามประเภทที่ส่วนกลางกำหนด รถบัสติดป้ายขนาด เอ สาม ติดสามตำแหน่ง คือด้านหน้ารถฝั่งซ้าย ทางขึ้นรถบัส และด้านหลังรถบัส รถตู้ ติดป้ายขนาด เอ สี่ หนึ่งตำแหน่ง คือด้านหน้ารถฝั่งซ้าย มอบบัตรประจำตัวสำหรับการเดินทาง แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปบนรถ โดยเขียนรายละเอียดชื่อผู้นำรถ ชื่อคนขับรถ พร้อมเบอร์ติดต่อที่ถูกต้อง และเขียนทะเบียนรถก่อนมอบ นิมนต์พระภิกษุเขียนชื่อ อำเภอ จังหวัดของตนเอง พร้อมเน้นย้ำ ให้คณะพระภิกษุเก็บบัตรไว้กับตัวเองตลอดการร่วมงาน เพื่อใช้เป็นข้อมูล ในกรณีพลัดหลง เมื่อออกเดินทางแล้ว สรุปยอดพระภิกษุภายในรถ พร้อมแจ้งเวลาในการออกเดินทางที่ไอทีจังหวัด หรือตามที่ส่วนกลางกำหนด ประตูวัดพระธรรมกาย จะเปิดสามประตู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ประตูแปด ถนนสีขาว สอง ประตูห้า ถนนธรรมวิถี สาม ประตูเจ็ด ถนนคลองหลวง เพื่อกระจายการเดินทางเข้าสู่วัดพระธรรมกาย ให้ไม่แออัด ให้แต่ละภาคเข้าวัดตามประตูที่กำหนด สำหรับภาคอีสาน เดินทางเข้าวัดพระธรรมกาย ตามเส้นทางถนนสีขาว ตรงเข้าประตูแปด เลี้ยวขวา วงเวียนดวงแก้ว เพื่อลงทะเบียนรถที่จุดลงทะเบียนรถสอง ลานจอด พี สิบเอ็ด และภาคอีสาน เดินทางเข้าวัดพระธรรมกายตามเส้นทางทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ด หรือมอเตอร์เวย์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าคลองแอล สามถึงสี่ และเลี้ยวขวาเข้าถนนสุขสบาย ตรงเข้าประตูห้าและหก จากนั้นเลี้ยวซ้ายวงเวียนดวงแก้ว ตรงไปตามเส้นทางแนวไผ่ ผ่านหน้าวิหารพระมงคลเทพมุนี เลี้ยวขวาตรงทางแยก และเลี้ยวขวาเพื่อลงทะเบียนรถ ที่จุดลงทะเบียนรถหนึ่ง ลานจอด พี หนึ่ง จุดลงทะเบียนหนึ่ง ลานจอดรถ พี หนึ่ง มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี เปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกา ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา สิบห้านาฬิกา จุดลงทะเบียนสอง ลานจอดรถ พี สิบเอ็ด อาคารภาวนา หกสิบ ปี เปิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา ศูนย์นาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกา เมื่อนำรถเข้าจุดลงทะเบียนแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านทะเบียน จะตรวจเช็คจำนวนผู้โดยสารบนรถ ตามข้อมูลในใบสำคัญ การลงทะเบียน ซี เจ็ด ที่แจ้งเข้ามาล่วงหน้า พร้อมแก้ไขให้ถูกต้อง เป็นการยืนยันการมาร่วมงาน หลังจากยืนยันการมาร่วมงานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะปริ้นสลิปสำหรับยืนยันการเบิกค่ารถให้แก่ผู้นำรถ กรุณาเก็บสลิปใบนี้ไว้จนกว่าจะได้รับค่าสนับสนุนการเดินทางจากส่วนกลาง เงื่อนไขในการสนับสนุนค่าเดินทาง หนึ่ง มีจำนวนผู้โดยสารขั้นต่ำดังนี้ รถบัสแอร์สองชั้น สี่สิบท่าน รถบัสแอร์หนึ่งชั้น สามสิบสองท่าน รถบัสพัดลม สามสิบท่าน รถตู้ เก้าท่าน สอง มีสลิปการลงทะเบียน สาม นำรถไปจอดตามภาคที่ส่วนกลางกำหนดจนเสร็จพิธี ประสานงานคนขับรถบัสให้ไปจอดรถในพื้นที่ลานจอด พี สามสิบสอง บอลลูนสีแดง โดยให้รถบัสออกทางประตู สิบเอ็ด ผ่านถนนธรรมวิถี ข้ามสะพานแสงตะวัน และจอดรถในลานจอด พี สามสิบสอง กรุณาจอดรถในพื้นที่ลานจอดที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ เพื่อให้รถได้รับการติดสติกเกอร์ ยืนยันการลงทะเบียนขาออก มีผลต่อการเบิกค่าสนับสนุนการเดินทางสำหรับผู้นำรถภาคอีสาน นำรถบัสส่งคณะสงฆ์ที่ชานชาลาสี่ และนำคณะพระภิกษุสงฆ์ลงทะเบียนใบฎีกา จุดลงทะเบียนที่สาม วิหารคดคอยี่สิบห้า หรือที่จุดลงทะเบียนที่สอง วิหารคดคอสิบเจ็ด จุดลงทะเบียน แจ้งคณะพระภิกษุ เตรียมใบฎีกา ให้พร้อมลงทะเบียน และยื่นให้เจ้าหน้าที่ที่จุดลงทะเบียน เจ้าหน้าที่จะทำการสแกน คิว อาร์ Code ในใบฎีกา เมื่อลงทะเบียนใบฎีกาเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่จะมอบบัตรสำหรับเข้าพื้นที่นั่งรับสังฆทาน แด่คณะพระภิกษุสงฆ์เพื่อติดที่ผ้าจีวรบริเวณหน้าอกพระภิกษุตลอดการร่วมงาน สำคัญมาก ระวังบัตรหล่นหาย และห้ามมอบให้กับผู้อื่น เพราะต้องใช้รับกัปปิยภัณฑ์ นำคณะพระภิกษุไปที่จุดฉันเช้าเพลโดยมื้อเช้าจัดแบบบุฟเฟ่ต์เปิดเวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา มื้อเพลจัดแบบวงฉันเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และเข้าร่วมงานสัมมนาตามป้ายจังหวัด นำคณะพระภิกษุเข้าพื้นที่นั่งรับถวายสังฆทาน โดยถือป้ายจังหวัด เข้าและออกจากลานธรรม ตามพระเจ้าหน้าที่ นัดคณะพระภิกษุที่จุดรวมคนของจังหวัดเช็คจำนวน และเดินทางไปขึ้นรถพร้อมกัน เช็คจำนวนพระภิกษุบนรถบัสให้ครบถ้วนอีกครั้งก่อนออกเดินทางขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ช่วยทำกันให้เต็มที่เต็มกำลัง อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะเป็นงานพระศาสนา เป็นบารมีของพวกเราทุกคน ทั้งพระทั้งโยม อุบาสกอุบาสิกา สาธุชนทั้งหลาย ให้ทำงานให้ออกมาดีกว่าดีที่สุด Beyond the best เพราะฉะนั้น แปดสิบเอ็ด ต้องดีกว่าดีที่สุด แปดสิบเอ็ด สำเร็จทุกอย่าง